ส่วนของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ข้างในเนาะ
อยู่ข้างในบ้าน
ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับไป
ไป
เดินตามมาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกสองหลังนี่จะหมดแล้วครับตัวนี้ก็จะทำด้วยไม้นะเพื่อนๆนะเห็นไหม คือพี่เขาใช้ไม้เยอะนะครับ ก็เป็นงานตกแต่งแบบเอาหน้าต่าง นะครับมาปะประตูไม้แต่งเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ป้ายพวกวินเทจนะครับ อันนี้เป็นแท้นะเพื่อนๆ
แบบสี่
นะครับ แท้นี่คือสนิมแท้
<laughs>
<laughs> ถ้าบาดมาปุ๊บไม่เป็นบาดทะยักของปลอม ถ้าเป็นบาดทะยัก
ต้องเป็นของแท้
ของแท้
ไป
สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านไหมฮะ
อยู่ค่ะ
อยู่ครับเข้าไปได้ไหมครับ
เข้ามาได้ค่ะ
โอเค โอ้ผู้สาวเรียกเข้าบ้านเนาะ
เออคุณสาวเรียวเข้าบ้านนะเนาะ
สาวเรียกเข้าบ้าน อุ้ยมาเจอมุมนี้วินเทจแล้วเพื่อนข้างในเนี่ย ของเก่าสุดๆเนาะ นี่ คือแกเป็นนักสะสมจริงนะ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนเนาะนี่บรรยากาศ นะครับนาฬิกาห้องน้ำนะ
ปึ๊บเปิดได้หมดนะนี่
อ่ะ ไปเลยครับ
มี
open air
เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีนะคะแผ่นไป
เครื่องทำอุ่น
ใช่
นี่ สวยงามอันนี้ก็เป็นห้องที่หนวดอยู่เนาะนี่ก็เมื่อวานเราเพิ่งนะครับทานหมูกระทะกันไป ดูข้างในไหม
อันนี้คือข้างบนห้องนอนของเรา
เก็บยังเก็บยัง
ยังไม่เก็บ
<laughs> อันนั้นพักหนูใคร
<laughs> ได้ เราเรียวๆ
สีนั่นพักหนูใคร
ของที่พัก ของที่พักค่ะ
อ๋อของที่นี่ ครับ
นี่มันจะเป็นแบบนี้ เรียวๆกันไปเลย
อ่ะเร็วๆเร็วๆโอเคนี่ห้องนุ่นนะคุณนุ่นนอนแล้วอันนี้
ไป อันนี้เราเอาเตียงเสริม
เตียงเสริม
ท่านละ150 บาทเท่านั้น
150 บาทนะครับ
ใช่ นี่ก็จะมีโซฟา
ผมจะบอกพี่ก็เลยพี่เตียงเสริมพี่150 บาททำไมถูกจัง
เออ
นะ
แล้วไม่ใช่แบบเป็นฟูกธรรมดานะมีแบบเตียงยกขึ้นมาด้วยนะ
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็น air con นะครับเย็นเจี๊ยบช่วงกลางคืนนะครับ
เอ้ยลืมบอก อันนี้น้องหมาเข้าพักได้นะคะแต่ว่ามีค่าเข้า150 บาท เพราะว่าแบบ
จริงๆถ้า200ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ใช่ เพราะว่าคนก็ถูกคนเตียงเสริมก็ถูก
นะครับอันนี้ก็เป็นมุมกาแฟเนาะมีกาแฟด้วยมีที่ทำกาแฟเพื่อน ถ้าไม่มีเครื่องกาแฟนี่ก็มีให้นะครับมีให้ทุกห้องนะ ตรงนี้ธรรมชาติสุดๆนะจ๊ะ
อ่ะเอาอะไร
แอคท่าหน่อย <laughs> ไปครับ
อ่ะเราซูมหน้ากูใกล้ซะขนาดนี้
นะครับ มุมนี้ก็นะฮะขึ้นไปทานหมูกระทะได้ข้างบนนะครับเพื่อนก็
ใจร้ายมาก
นะครับ พี่เขาบอกค่อยๆทำไปเนาะ ค่อยๆทำไปคลิป
สองสาว
อันนี้นะครับเป็นห้องนะครับ
ออกกล้องด้วย
หลังใหญ่เนาะนี่หลังนี้อยู่ที่500 บาทนะแกคิดถูกมากเลยเนี่ย ข้างล่างนะครับก็จะมีครัวทำอาหารให้นะครับเดี๋ยวดูด้านล่างไปก่อนนะครับแล้วก็เนี่ย้
โอ
มีครัวเพื่อนๆมาทำอาหารได้ที่นี่เนาะ
ดีเนาะแล้วห้องน้ำอยู่ตรงนี้ทำดีเนาะ
หรือจะมาแบบเหมาก็ได้ เอาเขาเรียกว่าเหมาแบบ private กันไปเลยเนาะแบบเราหมดพอขึ้นบันได
ว้าว
ครับ นี่ฮะโอ้ยห้องนี้สวยเธอไม่เอาห้องนี้นะ
ขึ้นมาได้พี่
<laughs> ได้ครับอันนี้เราเจอเจ้าของแล้วนะฮะ
ของเฉย
พี่ป๊อกสวัสดีครับนี่คือเจ้าของนะครับพี่ป๊อกนะครับ คือโทรมาบางทีแกยุ่งนะครับไม่ค่อยมีเวลา <laughs> งานแกเยอะอยู่คนเดียวเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้องใหญ่นะ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่เข้ามาแล้วครับ นี่ เฮ้ยจริงเราเอาห้องนี้ก็ได้นะเธอ
เออ นี่แล้วก็มีแบบห้องแยกมา
ใช่ นะครับดูการทำนะครับลงแลกเกอร์ลายไม้สวยสวยมากนะครับมี aircon อีกแล้ว
ห้องนี้มีตู้เย็นด้วยนะ
จ้ะ เลอ
ใช่นี่ยังไม่มาดูเหรอ
นี่ พี่ป๊อกตัก
นี่ห้องนี้เหมือนเป็นห้องรับแขกนะเป็นแบบว่ามีโซฟามีตู้เย็นแล้วก็มีทีวีนะคะเนี่ย
เออว่ะ
มีพัดลม
ไม่มีแอร์อยู่ข้างในไง
ใช่ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น
เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ใช่
เนาะ
แล้วก็มีทีวีให้ดูแบบเป็นห้องรับแขกจริงจังนะ
เออ แต่แบบนั่งให้ดูหน่อย
นี่ถ้าใครมาแบบหลายๆคนก็อาจจะเลือกห้องนี้
จริงๆเราเลือกห้องนี้
แต่ทำเป็นห้องนี้ทำห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้แล้วก็ ใส่เตียงเสริมตรงนี้สบายเลยไม่แออัด เนี่ยไม่อึดอัด
นะ
ก็โอเคนะนี่ เห็นวิว
เอา
<laughs>
แสงจ้าไป
แสงจ้ามันช่างจ้าซะเหลือเกิน
<laughs>
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำมาห้องน้ำกันครับ
อยู่บนบ้านนะ
อ๋อ
โอเคเลย
นี่คืน500นะห้องน้ำอยู่ด้านบน
แต่ว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะ
ใช่ใช่คุณแต้มนี่ชอบเครื่องทำน้ำอุ่นมากนะครับ
ชอบ
เนี่ย open air นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ใครจะตดเสียงดังหรือยังไงเนี่ย
<laughs>
กินเกินเนี่ยระบายหมด
ใช่
เพื่อน
แต่กับ feel แบบเหมือนอยู่บ้านนะเนี่ย feel อย่างเงี้ย
เนาะ เพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ละงวดพาไปดูนะทั้งหมด4หลังเนาะแล้วก็ดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็เขาเรียกว่า 10 โมงแล้วเนาะก็สมควรแก่เวลานะครับก็ได้เวลา move on นะครับ
เพราะว่าต้องไปอีกหลายที่
นะครับวันนี้ก็เขาเรียกว่าพักผ่อนเต็มอิ่มนะครับนอนหลับฝันดีไหมคุณแต้มเมื่อคืน
หลับสนิทฝันดี ห้องเย็นเจี๊ยบ
ที่สำคัญคือลมเย็นเนาะบรรยากาศดีนะครับ
ใช่ ที่นี่บรรยากาศดีมากลมโกกตลอด
ก็ราคาที่พักก็เท่าไหร่ครับ
ถ้าหลังที่เราพัก450
ก็คือหลังด้านหลังนี่
ใช่จะมีแค่หลังเดียวที่เท่าไหร่นะ
500
500ที่เหลือจะเป็น450
ใช่
ที่นอนเสริม150บาทน้องหมา150บาท
เขาเรียกว่าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาทางนี้ครับรีบมานะครับก่อนราคาจะขึ้น จริงอ่ะพี่ป๊อกแกก็ไม่อยากให้ราคาขึ้นเยอะมากไปกว่านี้แหละก็คือแบบจับต้องได้แต่ก็อยากขึ้นนั่นแหละครับแกก็บอกว่างี้แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะผ่านไปมาก็เจอกัน
อืม แต่ขึ้นก็เข้าใจได้เนาะ
เขาจะได้รับได้
ใช่ถือว่าถูกมากเลย
บรรยากาศดีครับ เขาเรียกว่าที่พักคันทรีนะครับใกล้เขื่อนป่าสักชล
ใกล้น้ำตกวังก้านเหลืองด้วย
อ่ะเนาะ
ใช่
โอเควันนี้ก็ผมลุงหนวดนะครับแล้วก็คุณแต้มนะครับก็ลากันไปก่อนเนาะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> นะครับในการผลิตผลงานชิ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
กดคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะอ๋อแมวสวบอ๋ออ๋อ
ใช่นะครับ
โอ้ย น้องสว
<laughs> โดนสวบแล้ว
บอ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
กดคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะอยากให้ลุงหนวดไปพักที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ไม่เอาลูก
เนาะมีโอกาสก็จะไปที่นั่นแหละเนาะเพื่อนเนาะโอเควันนี้ไปกันก่อนแล้วครับ
โอ้ยเขี้ยว
เจอกันใหม่คลิปหน้าไปเลยจ้าสวัสดีครับบ้านพักคันทรี
โอ้สวบเขี้ยวแหลมมากเลยแมวเด็ก ปิดกล้องให้หน่อย